ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง USA Auto Car Review ช่องที่พาคุณไปสำรวจโลกของรถยนต์ที่ทรงพลัง ล้ำสมัยและน่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก แต่วันนี้เราขอพาคุณออกนอกเส้นทางเดิมมาเข้าสู่โลกของเทคโนโลยีทางการทหารที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากกับการรีวิวสุดพิเศษของขีปนาวุธ HTN-99 ประจำปี 2025 ที่กำลังเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ ขีปนาวุธ HTN-99 คือขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของสนามรบยุคใหม่ ทั้งในแง่ของพิสัยการยิงความแม่นยำความคล่องตัวและการตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยขีปนาวุธรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาอย่างเข้มข้นตั้งแต่ปี 2022 และในปี 2025 นี้ได้เข้าสู่กระบวนการผลิตและใช้งานจริงในหลายกองกำลังหลักทั่วโลก หนึ่งในจุดแข็งที่โดดเด่นของ HTN-99 คือพิสัยการยิงที่ไกลกว่า 900 กิโลเมตร ทำให้มันสามารถโจมตีเป้าหมายได้ลึกเข้าไปในดินแดนศัตรูโดยไม่จำเป็นต้องเคลื่อนย้ายฐานยิงเข้าใกล้ เพิ่มความปลอดภัยให้กับกำลังพลและโครงสร้างพื้นฐานทางทหาร โดยใช้ระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็ง 2 ขั้นตอนที่ทันสมัย ให้ความเร็วสูงสุดและลดโอกาสในการถูกสกัดกั้นจากระบบป้องกันทางอากาศ ระบบนำวิถีของ HTN-99 นั้นพัฒนาโดยใช้ระบบนำทางแบบ Inertial Law INS ควบคู่กับระบบ GPS ที่สามารถปรับตำแหน่งได้อย่างแม่นยำตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบเสริมด้วย AI ที่สามารถวิเคราะห์สภาพแวดล้อม ตรวจจับสิ่งรบกวนและปรับเส้นทางให้หลีกเลี่ยงการสกัดกั้นได้อัตโนมัติทำให้ความแม่นยำของมันอยู่ในระดับวงกลมเป้าหมายไม่เกิน 5 เมตร ซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับขีปนาวุธทั่วไป อีกหนึ่งความสามารถสำคัญคือการใช้งานแบบหลากหลายแพลตฟอร์ม HTN-99 สามารถยิงได้จากฐานยิงภาคพื้นดิน เรือรบขนาดใหญ่รวมถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์ ซึ่งหมายความว่ามันสามารถปรับใช้ได้ในทุกสภาพแวดล้อม ทั้งภาคพื้นดินทะเลและอากาศสร้างความยืดหยุ่นเชิงยุทธศาสตร์และลดข้อจำกัดในการปฏิบัติการของกองทัพ หัวรบของ HTN-99 ก็ถูกออกแบบมาให้ปรับเปลี่ยนตามภารกิจได้อย่างชาญฉลาดโดยสามารถเลือกใช้หัวรบแรงระเบิดสูงแบบกระจายแรง หรือหัวรบแบบ EMP ที่เน้นทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูโดยไม่ต้องทำลายโครงสร้างภายนอก ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการทำลายระบบสื่อสาร ระบบควบคุมหรือเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามในลักษณะ soft kill รูปลักษณ์ของ HTN-99 ก็ถูกออกแบบให้มีคุณสมบัติล่องหน stealth โดยใช้วัสดุลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์และโครงสร้างที่สามารถหลบหลีกการตรวจจับของระบบป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้โอกาสในการถูกตรวจพบและสกัดกั้นมีน้อยมาก เพิ่มโอกาสในการโจมตีเป้าหมายสำคัญได้อย่างแม่นยำ HTN-99 ยังสามารถเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการผ่าน ระบบ Data Link แบบเรียลไทม์ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนเป้าหมายหรือยกเลิกภารกิจระหว่างทางได้ ซึ่งคุณสมบัตินี้มีความสำคัญต่อการรบในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ระบบยังสามารถเรียนรู้จากข้อมูลที่ได้รับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในภารกิจถัดไป ในด้านการบำรุงรักษา HTN-99 มีความได้เปรียบเชิงโลจิสติกส์สูงมาก ด้วยการบรรจุในแคปซูลซีลพิเศษที่สามารถเก็บรักษาได้นานโดยไม่ต้องเปิดตรวจสภาพบ่อยครั้ง ทำให้สามารถใช้งานได้ทันทีเมื่อจำเป็น ลดเวลาในการเตรียมการและเพิ่มความพร้อมในการตอบสนองต่อภัยคุกคามแบบฉับพลัน การทดสอบใช้งานของ HTN-99 ในหลากหลายสภาพแวดล้อมทั้งในพื้นที่ทะเลทรายที่ราบสูงและทะเลเปิดได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมวิถีบินการต้านทานสภาพอากาศ หรือการหลีกเลี่ยงระบบรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีอัตราความสำเร็จในการโจมตีเป้าหมายสูงมากกว่า 96% ด้วยสมรรถนะที่โดดเด่นและเทคโนโลยีอันล้ำสมัย HTN-99 จึงกลายเป็นหัวใจหลักของแผนยุทธศาสตร์ใหม่ในหลายประเทศ และถูกมองว่าเป็นหมากสำคัญในเกมเชิงอำนาจด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ ซึ่งอาจส่งผลให้ประเทศคู่แข่งต้องเร่งพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศ หรือพัฒนาอาวุธแบบใหม่ๆ เพื่อรับมือ หลายฝ่ายมองว่า HTN-99 คือก้าวกระโดดสำคัญในการพัฒนาอาวุธนำวิถี โดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยี AI และระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์เข้ามามีบทบาทในสนามรบ ซึ่งขีปนาวุธนี้ไม่ใช่แค่เป็นอาวุธทำลายล้าง แต่ยังเป็นแพลตฟอร์มอัจฉริยะที่สามารถประเมินวิเคราะห์และตัดสินใจภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ได้ด้วยตัวเอง สรุปแล้ว HTN-99 ขีปนาวุธประจำปี 2025 คือหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังและชาญฉลาดที่สุดในปัจจุบัน ผสมผสานระหว่างความเร็วความแม่นยำ การพรางตัวและการควบคุมแบบอัตโนมัติเอาไว้อย่างสมบูรณ์แบบ เหมาะกับสงครามยุคใหม่ที่ต้องการความยืดหยุ่นสูงและข้อมูลที่ทันสถานการณ์ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอฉบับพิเศษจากช่อง USA Auto Car Review ช่องที่ไม่ได้รีวิวแค่รถยนต์แต่พร้อมพาคุณไปรู้จักเทคโนโลยีแห่งอนาคตจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตรีวิวใหม่ๆทุกสัปดาห์แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ